สำรองด้วยเผื่อเพจจริงมันเป็นอะไรไป อ่ะ
ไปพี่ยาไป
เฮ้ยมีคนติดตามพันคนแล้วโห
พี่ยา แบตจะหมดแล้ว
ถูกใจเก้าร้อยสามสิบคนโอ้ย
อ่าพี่ยาแบตจะหมดเฮ้ยพี่ยาดีใจ
ติดใจแล้ว มีคนติดตามหนึ่งพันคนแล้ว มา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 โอ้ยย่างไม่ทันเลยไม่ไม่ย่างย่างทันเห็นไหมพี่ยาฝันเห็นไหมพี่ยาฝันแม่น ฝันว่าพี่เอกปิ้งลูกชิ้นจนหลับมันสุดท้ายแล้วเปล่าเลยพี่เอกไม่ได้ไม่ได้ปิ้งสักไม้
ผมไม่ได้ทำไงก็ทำกันสองคนไง ผมเลยนอนเฉยๆ
เออ พี่ยาฝันแม่นไหม
แม่นเลย
แม่น
ผมไม่ได้มานั่งเลยเนี่ย
ฝันแม่น
เมื่อคืนพี่ยาฝันผมเพราะผมนั่งลูกชิ้นหลับนั่งย่างลูกชิ้นอยู่น้องแมวขาย แล้วก็มีคนนั้นย่างแต่ผมมานั่งหลับ
ไปก็มัดไม่ทันไม่ไปมัดไม่ทันเลยไม่ทันเลยถือว่าอ้วนสวยนะพี่เอกสวยมากนี่เห็นไหม
อืม
มาอยู่กับเรา
เริ่มเริ่มไม่ตื่นเต้นแล้ว
มาอยู่กับเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าได้มาอยู่อย่างเดียวนะ
ครับ
อันไหนที่มันดูไม่ดีหรือมันดูแบบบกพร่องพี่ยาก็จะบอกให้เขาไปทำมาใหม่
อืม
ให้เขาปรับเห็นไหมสีสวยกว่าเดิมอีก
ครับ
นี่
อันนี้ทำตามพี่ยาบอก
อ่านี่ไงตอนนั้นพี่ยาบอกว่าสีมันต้องเข้มกว่านี้นิดนึง
นิ้วยังไม่หายเขียวเลยนะ มัดยางเข้าไป
มัดมาแล้วใช่ไหม
อืม
วงสวิงด้วยอย่างเงี้ย
คนทำคลิปก็ทำคลิปตลกเถอะ
ตลกเกินเอวเอว
มุ่นหน้าสติ๊กจะได้ล้านแล้วนะเว้ย
จริงเหรอ
จริง
คลิปนั่นเหรอ
เออมันมันแบบ ไม่รู้ว่าคนเขาชอบดูอย่างนั้นน่ะเออกูก็งง
อะไรวะ เออ อะไรวะ
ลวกไม่ทันลวกไม่
ที่มึงทำมุ่นติ้ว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 
มึงไปดูของ
เอวบอกลวกไม่ทัน
ของ ของของตังของอู่อะของตังของอู่นี่ใส่เอฟเฟกต์เลยนะเอ๊ะนะนะใส่เอฟเฟกต์เลยนะ
ร้อนใหญ่เลยพี่ยา
ครับน่าเลยครับเลือกเลย
เราต้องอดทนก่อนใหม่ ๆ มันต้องลำบาก คนที่ผ่าน คือคนไหนที่ผ่าน ผ่านตั้งแต่เดือนที่แล้วมาได้เนี่ย แสดงว่าคุณเป็นแม่ค้าที่อดทน
ใช่เดือนที่แล้วร้อนมากนะพี่ยาเนาะ
มันร้อน เออ ถ้าคนไหนผ่านความร้อนไปได้ แสดงว่าคุณน่ะตายยาก จริง อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้บนโลกใบเนี้ย ถ้าคุณผ่านเดือนที่แล้วมาได้อะ
เป็นไหมคะต้องร้อนคู่กันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เออ
ร้อนดีกว่าฝนนะ
ร้อนดีกว่าฝน ถ้าฝนขายไม่ได้
ใช่ดีกว่าเยอะ
ถ้าฝนนี่ขายไม่ได้เลย
ใช่ ร้อนขายได้
แต่ถ้าร้อนมันยังขายได้
ใช่ร้อน
ครับ
นี่แหละ
ยังดีกว่าฝน
เนี่ยแหละแม่ค้าตัวจริง
แต่ถ้าเป็นแม่ค้ามืออาชีพอะ
ถ้ามีฝนคือจบ
อืม
แต่ถ้าเป็นแม่ค้ามืออาชีพอะไม่ว่าจะร้อนจะฝนจะหนาว
อยู่ได้หมด
ต้องอยู่ทุกสถานการณ์
เราต้องอยู่ได้หมด
เคยไหมเอฟเคยไหม
นะครับ
ไปขายแล้วล่มแบบจะปลิวอย่างเงี้ย แล้ว
อ่า
โอ้
ยืน
เกาะ
ยืด
เกาะล่ม
ล่มอ่ะ
เต็นท์ยืดเต็นท์ตลอดนะพี่ยาถ้าฝน
เนี่ยอย่างเงี้ยเคยเคยไหม
อ่า
ตกอ่ะเคย
เคยไหมอ่าเคย
ดึงเชือกเอาเชือกดึงไปล่มไว้แล้วเกาะเตะเกาะ
ใช่
เอฟเอฟบอกดิ
ล่มไว้
ต้องอย่างนั้น
ถ้าเกิดพี่เอิร์ธดูอยู่ พี่เอิร์ธ
พี่เอิร์ธ
มา
พี่เอิร์ธมาได้แล้วนะคะ พี่ยาบอกให้มาได้แล้วนะ ตอนนี้พี่ยาพร้อมแล้วนะคะ ถ้าว่างก็แวะมาได้เลย
อ่า พี่เอิร์ธมาเลย พี่พี่เอิร์ธพี่ยากับ
แท็กแท็กมาแท็กมาแท็กแท็กเชอร์มา
อ่าตอนนี้ตอนนี้โกดังว่างเอยพร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วพี่เอิร์ธมาเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่
โอเค
บอกว่าพี่พี่พี่พร้อมล็อกหนึ่งพี่เอิร์ธมาลงอะไรขายอะไรก็ได้นะ
มาได้เลยนะ พี่เอิร์ธจะขายอะไรดี
พี่เอิร์ธไม่ขาย พี่เอิร์ธแจกอย่างเดียว
อ๋อ
แจกนะพี่เอิร์ธมาแจกอะไร
อ๋อ
พี่เอิร์ธถ้าพี่เอิร์ธจะแจกทุเรียนนะพี่เอิร์ธต้องมาแจกที่นี่นะ
ดี
ยังไม่ต้นยังไม่ขึ้นเลยพี่อา
อ่า
แจกมะละกอ
เพิ่งจะปลูก เพิ่งเห็น
ไม่ไม่
มะละกอเพิ่งปลูก
ปลูกได้หน่อยนึง
เขาจะแจกมะละกอ
ทุเรียนใช้เวลาประมาณสามปีถึงเริ่มออกลูก
อ่า อ่านั่นแหละ
ตอนนี้ตอนนี้ขึ้นมาต้นแค่นี้
ใครใครเห็นพี่เอิร์ธนะบอกนะว่า
เดี๋ยวเรารอ
พี่ยากับน้องเอลเนี่ยรอ
อ่า เดี๋ยวเรารอนะ รอพี่เอิร์ธ
เจอ กับพี่เอิร์ธอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
พี่พี่ยาเจอมาสามครั้งแล้ว
ดีใจอ่ะ ดีใจแทน
แต่ว่าถ้าคุยนะถามว่าคุยนะกี่ครั้งแล้วเยอะ
เออ
เมื่อวานนี้ก็ยังคุยกันอยู่
เออน่ารักมากเลยพี่เอิร์ธ
เพจ เพจติดแดงพี่เอิร์ธทำไง พี่เอิร์ธบอกพี่เอิร์ธบอกได้หมดอะ
เออปรึกษาได้หมดทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่
น่ารักมากเลย
พี่เอิร์ธบอกว่าโอ้โหเวลาพี่ยามีความทุกข์พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธบอกว่าพี่ยาโทรมาหาเอิร์ธทุกทีเลย
เออ พี่ยา FC ขอ
เพราะว่าอะไรพี่เอิร์ธเป็นที่พึ่งของพี่ยาได้
ใช่
เวลาพี่ยามีทุกข์นะพี่ยาจะโทรหาพี่เอิร์ธก่อนเลย เพราะว่าเวลาโทรไปหาพี่เอิร์ธเมื่อไหร่นะความทุกข์นั้นมันจะหายไปทันที
กำลังใจมาเลย
อืม
YouTube นี่ได้แต่แนวตั้ง YouTube แนวแนวนอนที่ไลฟ์สดอ่ะเออแนวนอน YouTube อ่ะก็มันให้ตั้งต้องตั้งเข้าไปตั้งค่าคู่
ไปไป
เข้าไปตรงที่ขนม
ไปไป
ตั้งค่าต้องไปกดต้องอะไรใหม่ก่อนเลยต้องเริ่มต้องกดกดไลค์อ่ะ
ตอนนี้ใครใครที่ดูอยู่นะแต่ว่าสินค้าคุณไม่เหมือนกับตรงเนี้ย วันเสาร์อาทิตย์พิจารณาเป็นพิเศษพี่เอกที่ไม่เหมือนตรงเนี้ย
เอาอีกแล้ว
วันเสาร์อาทิตย์ไง คนกินมันไม่พอ
อ๋อ
คนกินมันไม่พอ ร้านอะไรนะอันเนี้ยร้านอะไรนะพ่อมึง
ตั้งไงวะ
พ่อมึงนี่ไง พ่อมึงทอดไหมพ่อมึงอ่ะพ่อมึงไม่ทอดแล้วให้แม่มึงทอดแล้วเฮ้ยพี่เอก
ครับผม
พ่อพ่อมึงไม่ทอด พ่อมึงบอกไม่ไหว
ขอถ่ายรูปคู่รูปหนึ่งได้ไหมครับ
อืม
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
หมูแดดเดียวค่ะพี่ยา
ทำไมมันไม่เหมือนกัน
อ่าอันเนี้ยมันจะเป็นหมูหมักสดแล้วก็ตัวเนี้ยมันจะเป็นหมูแดดเดียวอ่าอันเนี้ยจะหมักเป็นพวกเครื่องเทศเครื่องสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันแข็ง
นุ่มค่ะพี่ยาไม่แข็งมากมันจะแบบ
อันเนี้ยคือตากแห้งไปนิดนึง
แห้งไปหน่อย
ทอดแห้งไปนิดนึง ให้ขึ้นเร็วกว่านี้นิดนึง
อืม มันจะได้ฉ่ำ
จะได้นุ่มเนี่ยพี่เอกลองกินดูดิ
ๆแล้วก็จะมีเป็นแบบสามชั้นค่ะ
อันเนี้ย อันเนี้ยหมูแดดเดียวเนี่ยขายดี
อืม
ต้องทอดให้มันนิ่มกว่านี้นิดนึง ขึ้นในเร็วมันกว่านี้นอดหน่อย
รสชาติอะครับรสชาติ
รสชาติได้ แต่ขึ้นให้เร็วกว่านี้นิดนึง หรือตากแดดให้น้อยกว่านี้นิด
ครับ
อืม
นึง เนี่ย รสชาติได้แล้ว แต่ความนุ่มยังไม่ได้
ความนุ่มของหมูยังไม่ได้
หนูต้อง หนูต้องเอาขึ้นให้มันเร็วกว่านี้นิดนึง
ต้องต้องขึ้นเร็วแล้วก็อย่าแห้งมากกว่านี้
อย่าแห้งมาก ถ้าแห้งแล้วมันจะแข็ง
อืม ได้
หมูแดดเดียวอย่าอย่าตากนาน
อืม
แทบสิบนาที
ค่ะแล้วก็เอาอันนี้มาให้พี่ยาดูเลย
แทบไม่ต้องตาก แทบไม่ต้องตากหนูเป่าพัดลมแล้วทอดเลย
อ๋อพอดีหนูแบบว่ากลัวมันแบบ
แต่นุ่ม ไม่ต้องตาก หมูแดดเดียวไม่ต้องตาก
แล้วกลิ่นเป็นไงบ้างคะพี่ยา แล้วกลิ่นแบบว่าอันเนี้ยค่ะแพ็คละสามสิบห้าบาทพี่ยาพี่ยาว่าแพงไหม
ขีดเลยเหรอ
ขีดหนึ่งค่ะ
ไม่แพงหรอกแต่ว่า ความนุ่มมันยังไม่ได้พี่เอกต้องนุ่มกว่านี้
อืม ต้องนุ่มกว่านี้ใช่ไหม
อ่าเนี่ยมันบางเห็นไหมมันบาง
ขีดละสามห้า
ใช่ค่ะหนึ่งร้อยกรัมอืม
โลสามร้อยห้าสิบ
หมูแดดเดียวมันต้องนุ่มกว่านี้ นุ่มกว่านี้หนูเอาขึ้นให้เร็วกว่านี้หน่อยก็ได้
อืม ได้ค่ะ
ลองทอดดูดิขึ้นเร็วกว่านี้
เอาแนนแนนลองลองทอดเอาแบบขึ้นเร็วๆนะ
ลองทอดแล้วขึ้นเร็วๆอ่ะ
อ่าลองดู
ไฟไฟไฟกลางๆ เอาขึ้นเร็วกว่านี้นิดนึงดูดิจะนุ่มไหม
ค่ะ อืม
จะดูว่ามันอยู่ที่การทอดหรือที่การหมักได้ค่ะได้ทอดเลยทอดเลย
ลองชิมพี่เอก
ทอดเลย พี่เอกลองชิมดูดิ
พี่ลองชิมดูค่ะพี่พี่ลองชิมดูค่ะ
คือมันยัง
มันจะมีสามชั้นกับ
มันยังมีความแข็งนิดนึง
อันนี้คือ
แดดเดียว
อันนี้แดดเดียวเป็นเนื้อแดงอันนี้เป็นสามชั้น
ความหวานหรืออะไรอีกนะ
อืม แข็ง
ความหวานเพิ่มอีกนิดนึง
มันแข็งไปครับ
อืม มันไม่ได้ทำยากนะ
ใช่ไหม
มันแข็ง
หมูแดดเดียวมันไม่ได้ยาก
ได้ อืมหนูกลัวแบบว่ามันจะแบบไม่ใช่แบบเขามองว่าหมูแดดใช่ไหมหนูก็ตากซะแห้ง
อืม ไปชิมหมูแดดบ้านนู้นเด็
ที่นู่นนะนิ่มแล้ว
นุ่ม
อืม
นุ่มจริง
เราอาจจะยังไม่เก่งเรื่องหมูแดดเราเก่งนี่นี่หมูนี่นี่นี่น่ากินนี่
อืม
ฉ่ำ
เนี่ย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 พี่เอกมาส่องดิเนี่ยหมูเนี่ยน่ากินเลยเนี่ย
ติด
เนี่ยเนี่ย
ติดตัวเดียวตัวฝาเลยตัวเดียว
อืม
ครับ
น่ากินเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยน่ากินเนาะ
อืม
ลองทอดทำไหนดูดิ
ๆอ่าได้ยังทอดแบบแป๊บเดียวพอ
อย่าอย่านานอย่านานถ้าถ้านานแล้วมันจะ
มันทอดหรือทอดนานไปเปล่าอ๋อยังยังยังสุกสุกของข้างใน
ถ้านานแล้วมันจะแข็ง
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าตัวสามชั้นน่าจะนุ่ม
อืม
อืมโอ้ข้าวเหนียวเองข้าวเหนียวพี่ยา
สามชั้นมันนุ่มอยู่แล้วแหละ
อันนี้ข้าวเหนียวพี่ยาผมพกมาเองครับพกมา
ค่ะ
โอ้โห
พกข้าวเหนียวพี่ยาตั้งแต่เช้าเนี่ย
โอ้ข้าวเหนียวมาด้วย
ข้าวเหนียวพี่ยานุ่มไหนดูดิ
โอ้โหเตรียมพร้อมเลยอะ
ข้าวเหนียวเขาสู้เราได้ไหม
น่าจะไม่ได้นะพี่
เดี๋ยวลองพี่ยาลอง ไม่ได้ ไปไปเรียนเมื่อวานเนี้ยพี่ยาลงคลิปไปแล้ว
อืม เอา ได้ได้เดี๋ยวย้อนย้อนกลับไปดู
แล้วข้าวเหนียวซื้อที่ไหน
อ่า
ไปซื้อร้านนั้นเลยเดี๋ยวพี่ยาพาไป
นุ่มจริง
เขาจะเลือกข้าวเหนียวให้เรานะ แบบดีที่สุด
อื ม
อร่อยที่สุด
ค่ะ
บอกว่าพี่ยาแนะนำมา
อืม
เขาจะเลือกข้าวเหนียวที่อร่อยที่สุดให้พี่ยาเลยนะ
อืมแต่สามชั้น
เออ
ตาหงใช่ไหมคะเห็นที่พี่ยาซื้อมา
โอเค
ใช่
สามชั้น
ตาหงแต่ว่า บางครั้ง พอมันหมดตาหงแล้วมันจะมีตาอื่นออกมาอีกไง
โอ้
พี่เอกข้าวเหนียวพี่ยาขนาดพกไว้ตั้งแต่เช้ายังนุ่มอ่ะ
อืม อืมสามชั้นมันโอเคอะ
นุ่ม
อันนี้สามชั้น
อันนี้มันยังมีความแบบกรุบกรุบข้าวเหนียวมันยังมีความแบบกรุบกรุบ
อ่อนเขา
สามชั้นจะนุ่ม
แล้วอะไร
อืม
อืมอร่อย
ของเราเนี่ยมันจะเรียงตัวสวยนะ แต่ไม่แข็งนุ่ม
อืมอร่อย
ได้ต้องใช้ต้องใช้ยี่ห้อที่พี่ยาบอกว่าต้องใช้แบบเทคนิค
ไหนล่ะไหนล่ะมาดูมาดู
ได้ยังได้ยังอ่าเอาเอาแบบ
มาดู อันนี้ขึ้นเร็วเหรอ นี่เห็นไหมขึ้นเร็วเห็นไหมเห็นไหม
จะฉ่ำๆใช่ไหมคะ
มันจะช่ำๆมันขึ้นเร็วไง
อืม
อันเนี้ยมันทอดนานเกิน
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองพี่เอกชิม พี่เอกลองชิมนี่ว่าจริงไหม
ร้อนระวังร้อนนะคะ
เดี๋ยวพี่ยาไม่ต้องชิมหรอกพี่ยาแกะออกให้ดูแล้ว
เดินนอก
เนี่ยนุ่มลงแล้ว
นุ่มนุ่ม
นุ่มแล้วเห็นไหมทอดประมาณนี้พอ อย่าทอด
ค่ะ
นั่นมันดำไป
ดูให้การทอดด้วย
เออ มันอยู่ที่การทอดนะ
ดูก่อนได้เลยครับ
อืมไม่แข็งแล้วนุ่ม เห็นไหมทอด
ค่ะ
อืม
นานเกิน
เพราะหมูหมักหมูหมักหมูหมักนุ่ม
เออเนี่ยนุ่มแล้วพี่เอกอ่ะเดี๋ยวพี่เอกไม่เชื่อ
ลองลองชิมดู
ลองนุ่มแล้วไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อน ไม่ร้อน ไม่ร้อนลิ้นร้อน
คุยเลยดิ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
อ้าปาก เออ
ไม่ร้อนแต่ลิ้นร้อน
โอ้โหอร่อย
ไม่ร้อน ไม่ร้อนแต่ปากสั่น
เป็นไง
ลอง
เป็นไงนุ่ม
นุ่มนุ่มนุ่ม
นุ่มนุ่มกว่าเดิมเลยครับนุ่มกว่าเมื่อกี้
นุ่มแล้ว
นุ่มนุ่มครับ
เมื่อกี้แข็ง
หมดเลยหมดเลย
เฮ้ย นุ่ม มานี่เรียกพี่ยา กัดเลย
คำมาเริ่ม
มันมีความสุขได้แกล้งอ่ะมันมีความสุขอ่ะได้แกล้งอ่ะ
นุ่ม
อ๋อ นุ่ม
มันอยู่ที่ทอดแล้ว ทุกอย่างได้หมด ทอดทอดให้มันน้อยกว่านี้หน่อย
เหมือนเหมือนทอดนานใช่ไหมอืมทอดนานเกินไปก็เลยไม่กรอบไม่แข็ง
แห้งเกิน มันได้หมดแล้ว มันผ่านแล้วเฮ้ยพี่เอกมันผ่านแล้วเขาทอดนานเกิน
ครับ
อืม พี่หนูจะเอามาขายที่โกดังโกดังได้ไหมคะ
ฮะ
เอาแบบว่าส่งพี่ยาอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ไม่เอา
หรือว่าเอามาขายหน้าร้านตัวเองได้ใช่ไหม
ขายตรงเนี้ยแล้วแบบว่าขายเป็นแพ็คกลับไปบ้านอ่ะให้ไปทอดกินที่บ้าน
เนี่ยขายเอาเลยขายเอาเลย
ได้ค่ะขอบคุณมาก
เราไม่ซีเรียส
ได้ค่ะพี่ยา
ขายเลย
ลูกค้าอยากซื้อกลับไปทอดที่บ้านก็ขายตรงนี้ครับ
อร่อยอร่อยแล้วเนี่ยสูตรเนี้ยได้แล้ว
ไปครับไปไปก่อนที่แบตจะหมดครับไปแบตเหลือสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้ อันนี้ข้าวเหนียวทุเรียนนะสามสิบห้าบาทคุณผู้ชมคอมเมนต์หายไปแล้วคอมเมนต์คอมเมนต์ยังอยู่กันไหม
พี่ยาบอกว่าใบตองมาให้ไงพี่ยาจะ.